คำคำไหลนะ
ไปอันนั้นละ
เอาหมดแดง
ไปเอามา เมีย เออ แล้วล่ะเขา เมียมาแล้วบ่
นี่อาหารอีสาน นี่ผักนี่ยานี่เส้นนี่นี่เขียวๆนี่ไทยนี่
ปลาร้าไม้ลืมพรโฆษณาเขา
กับสวัสดีดีสวัสดีครับ พี่น้อง กับ กับมื้อนี้วันพฤหัสบดีที่สิบสามของเดือนแรกครับของ เดือนมกรา นะครับพี่น้องบรรยากาศบ้านผม เดินทางมาครับมาบึงคลองอีสานเขียว เพิ่นเอาหยอกัน มานำเพิ่นบ่ท่านข้าแต่หยากจึงงัวกับควาย เดี๋ยวมาเบิ่งครับพี่น้อง มาหลายรอบนึงให้เพิ่นงมมีดให้ก็ได้อยู่ดอกครับเสียให้เพิ่นอยู่ดอกกวนน้อยนึงมื้อนี้ ค่างมมีดให้ อ่า อ่ะผู้ซอยก็มาแล้วครับผู้ซอยมาฮอดแล้ว ซอยมาทุกงาน โอ้ถึงมาฮอดครับ เอา อันนี้พ่อใหญ่โยครับอันนี้พ่อใหญ่โยโอ้
ครับครับครับผมครับผม
พ่อใหญ่โยครับเรียบร้อยแล้วครับ
มาของครับ
อันนี้ฟานพานลิฟครับทักทายพี่น้องเนี่ยพานลิฟ นี่พานลิฟ นี่
เฮ็ดต้มปลาสูตรเด้อ
เอา หมอสมงัวมาจากไหนครับ
หอยกะจี้
โอ้ยหมอสมงัวก็มาเด้อพี่น้อง
อะไรเฉย
หมอสมงัว มากินหอยในปาก
ปลาสูตรเนี่ย
นี่ทาง
โอ้นี่อันนี้พานแหล่ครับพานแหล่พานบ้างเฮาครับ เป็นทั้งพานทั้งกุ๊กพี่น้อง นี่กำลังเฮ็ดปลาครับ
ว่าหาอยู่หากินผ้า
อืม
แต่ขึ้นมากก็ไปคน คนลงน้ำเลยเห็นบ่
นี่อยู่พี่น้องนี่บรรยากาศเนาะบ้านเฮาพี่น้อง
ไปจับ
อ๋อ
แล้วก็พจี้บอกหอยใส่ ใส่หม้อป้าหรือบ่หรอก็ได้ เออได้
เดี๋ยวป้าสูพี่น้อง
ดังไฟเนี่ยปลากระสูบปลากระสูบปลากระสูบ
ทำตู้เย็นอยู่ในบ้านแล้วครับนี่
โอ้ยบ่ค่อยๆด้วยนี่ โอ้ยขายบ่ค่อยๆด้วยมีแต่ตัวใหญ่ด้วยปลาสูบนี่ก็ได้
บรรยากาศ
จะต้มต้มใส่บุญแดง
ว่านเลยครับ
ตบใส่บ่ได้แล้วนี่
เบิ่งเบิ่งด่างเบิ่งด่าง
หามาแดงเลย
เบิ่งด่างไหนเบิ่งด่างไหนด่างกัดป่าเนี่ย
นั่นละเต้าเต้าเต้านั่นแหละครับ
นี่เจ้าเจ้าผี
มื้อนี้เพิ่นเอาสองยอพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งยอนี่แล้วเดี๋ยวไปเบิ่งอีกยอหนึง
เบิ่ง
เออนี่มันอันนี้กัน
ยอสร้างเปียกยอสร้างเปียก
ยออันนี้
เบิ่งด่าง
ยออันเสียบรรจงพี่น้อง
เสียบรรจบ
มื้อนี้
เสียบรรจบ
เอาพืชใส่เนี่ย มันก็จีบอกไว้ใส่หันกระดับสิมันกินบอกเขา
ไหนบอกแป๊บอันอันนี้เดี๋ยวอันนี้บรรยากาศพี่น้อง
วนวนเบิ่งด่างเบิ่งด่างนะการด่าง
ในเวททำไมเลยได้อแค่นี้งมมีด
เออโอ้ย
โอ้โอ้
เอากูเมียใหม่กว่าหน่อยนึง
เออ รวยรวยอ้าวอ้าวจัดมา
เอาไปลึก พี่น้องบรรยากาศคลองครับนี่ ไปว่าเราพี่เล็บ เออ
ใกล้แล้วใกล้แล้วว่าท่าน ตั้งท่าแล้ว
อ่าเอ้ย
สามสองหนึ่งกำลังสิไป สีดำดาบอเท่านั้นละ
เบิ่งครับนี่แบกแต่แหมกันเหย้าเหรอ นี่ คนสมวัว
ป้าบอนบอนอยู่ บ่เอาจัดไป บ่ จัดไปจัดไป
นี่ครับกำลังจ่อบอนครับพี่น้อง กำลังจ่อบอน
ป้ากำลังสิบอนอยู่ใจเย็น
ผ่านลิฟผ่านลิฟ เดี๋ยวเราไปเบิ่งอันผ่านแหล่เพิ่นกำลังตามหาหมดแดงพี่น้อง เรตี้โชว์เลยพี่น้อง คลิปนี้ เอาเงาะ ปีหาหกครับเงาะแรก มาหาหมดแดงครับไปใส่ตัวป้าพี่น้องนี่ เอาเห็นแล้วพี่น้องนี่
ปั๊บมีแต่คนขี่ข้านั่งท่าสแตกแดกหาเขาวะ
เอา เอาแล้วครับเอาตาดำมาได้ไหนวะมึง ไปแล้วครับ
ไหนวะ กัดเว้ย
หมดแรงมันก็
ไปของครับ
ควบเนาะ
ครับ
นี่หันนี่หันใจกันสูง
ไม่ไม่ได้ผมควมดอกคนมันขี้ข้าน
อ่า
เอ้ยหมอต้มปลาพี่น้อง
โอ้ย ร้านเราเดี๋ยวเอาหมดนี้ใส่กัน
โอ้ยพ่อใหญ่โย่ฟื้นแล้วครับนี่พ่อใหญ่โย่เขาก็มูในงานนี่ครับมื้อนี้
เนี่ยที่ยังไม่ไม่ได้ภาษาตัวอยู่
อืมไปหาหมดแดงมาได้พอสามตัว
โอ้โห
อืม
หาบักไง
นั่นอยู่แต่บอมีได้พอร้านเปิดได้แต่บอมีอยู่
เอามาให้เราเด้อค้านี่
อืม โอเคแล้วบ่
โอเคเราข้าวงมมีดให้
มาเวิร์กค่อย
นะครับบรรยากาศพี่น้อง
อืม
ผมป้าถามหมดแดง
อีสานบ้านเฮาอืม
ผ่านแหลนไปหาหมดแดงอีกแล้วครับ
อืม
โอ้วานแล้วครับฟิลิปโอ้พี่น้อง
อ่า
อืม แล้วทางพุ่นก็กำลังงงผมก็ขึ้นมาได้พุ่นแล้วว่างั้น
ตัวใจหลายตัวอยู่เด้
อ่า
อืม
อ่า
โอ้
ถ้าซื้อมาเราบ่กินมันคล่ำ
เรื่องแท้ เฮ็ดแห้งเลย
เอ้า
โอ้เป็นหลากใหม่
บรรยากาศมื้อนี้มื้อแรงคือสิมีคนถือเมียได้อยู่หรอครับผมว่ามื้อนี้ บรรยากาศ ได้อีกแล้วครับห้างนี้น้อย
ทางน้อย
หางน้อยแต่ว่าแม่หลาย
เออนี่ครับบรรยากาศห้างแรงเออ
หลายคัก โอ้สมไปด้วย
นี่แหละครับพี่น้องบรรยากาศบ้านเฮา
ที่เก่ามัน
นี่ละบ้านเฮาครับ
เบือดมดแดงแต่ว่ามันอยู่สูง
เอามาแล้วเนาะ
เอามาโลดมาโลด
อืม
กินกี่แสบโลด
บรรยากาศคลองครับก็เคยถ่ายไปเบิ่งแล้วพี่น้องนี่ผายหนาผาย
มามากินข้าวบานพี่น้องเอ้ยกินกับผมได้ป่ะเนี่ย
บ่ตอนนั้นก็ได้ละ พูดถึงคุยกัน
นี่วานหมากไว้เรา ตัวพาดเลียบเพิ่น มือนี้ทีมงานเอาสองยอเลยครับ สองทีมงาน เดี๋ยวท้ายลงทั้งสองทีมงานเลยครับมือนี้ควบไปเลยครับนี่ลาบานเฮาครับ
โอ้ อีสานอีสาน
อืมอยู่กับผมคือเก่าครับฝากกดติดตามกดไลค์กด
นี่
subscribe ให้น้ำด้วยครับมั่วม่วนกิน
อีสาน อืม
สับที่ใครเห็นน้ำมาสั่น
อืม
อืม
ที่ใครบริสับสับให้น้ำ
อยู่กับบรรยากาศนี่แหละครับติ๊กเสือบองครับ
ตั้งผลบ่ทันมา
เอิ้นทีละเอิ้นทีละเอิ้นทีละ
อืม มานี่ครับบรรยากาศครับบ้านนอกเฮา กับตอนนี้
เฮียเฮียเฮีย
บายกำลังสีเขาอันนี้ครับ
เอาเลยเอาเลย
อ่า
เฮีย
อันนี้ก็เจ้าเก่าครับทุกงานครับ ไอ้ดำฟันขาวทุกงานเลยมึง อ่าทุกงานนี่ครับบรรยากาศครับกำลังสีอันนี้
เดี๋ยว ครับเราจะกินข้าว
โอ้เดี๋ยวบรรยากาศให้ครับนี่พี่น้อง
ปรับถามบ่ได้อยู่
อืมถามมดแดง
ขายบ่ได้บ่
จากอันนี้
ถามบ่ได้อยู่มัน มันมีแล้วเจ้าได้มาสามตู้หนึ่ง
ไอ้ละ อันนี้ บอย มดแดง
อันนี้เอาบ่แดง
เอายังอ่ะ
แปะแปะแปะ
อืม
เอากระมังให้เขาใส่บ่แดงก่อนน่ะ
บรรยากาศครับ
อืม
ตามหัวมัน รับรอมาแดงนิดนึง
มากันได้อันนี้พริกเผาคือเจ้าเฮ็ดว่าหาเนาะอันนี้สร้างเหรียญเนาะโอ้ยขอทายไง
พี่เผาลืมเอามา
อ๋อเฮ็ด
ผมใส่ถุงไว้แล้วแต่ว่าลืมเอามา
แซ่บ อืม
ไปเห็นหน้าของแซ่บพริกยังขันอยู่นะหันต้มปลา
บรรยากาศครับ
หืม
อะไรพริกยังขันอยู่นี่
พริกสด
บ่แม่น
เนาะ
นี่ไม่ใช่พริก
พี่เอ้พี่ผู้ใหญ่เอามาล่ะ
ก็ไปเอามาทีละเอามาใส่
เอามาแล้วเอามาใส่แล้ว เขาผู้ใหญ่แล้วมา
บรรยากาศบ้านเฮาพี่น้อง
เมื่อปุ๊บเดินกระมังมากระมังกระแม่กำลังกินข้าวด้วยกัน เดี๋ยวถามมาได้น้อยนึง ไอ้ ลงน้ำ
เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวไปเบิ่งบรรยากาศตัดไป <laughs> เบิ่งบรรยากาศอยู่ในอันนี้ครับ อันนี้เป็นอันนี้หมากไว้พี่น้อง วานไปว่าหันหมากไว้กำลังค้นหา อ๋อนี่มามาแล้วครับ
ว่างกัน
โอ้
โอ้ไข่
โอ้นี่พอเลยครับพี่น้อง
โอ้ยอ่า
แซ่บหลายแซ่บหลาย
อืม
แซ่บหลายเลยพี่น้อง
โอ้ย
เอาเต็มที่เลย
ปลาสูตรปลาสูตร
แต่ครับเอาปลายอมือนี้พี่น้องกับมือนี้วันที่สิบสามมกราครับอันนี้ของ ปีหาหกครับ
ว่า
อ่าฮะโอ้หกหา
หกหาหกหาหาหก
ไม่หาหก
เออหกหาครับพี่น้อง
แล้วความจริงด้วยกันมันเสียได้นะ วางดีๆวางดีๆวางนิ่ม
พี่แม่แล้วกินแซ่บๆเด้อ
โอ้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ๆแน่นอนแน่นอน
แซ่บหลาย
ปลาสูตัวยังไงพี่น้องนี่บรรยากาศ
ต้มปลาสูตรอืม
เอาเอาเหนียวเลยปั่น
ปลาปลาบ่ได้ผูกในไทยเออปลาบ่ได้ผูกในไทย
เออเออเออ
โอ้ย
เออ
แซ่บกินแซ่บหลายอ่านั่น
ปลาปลาบ่ได้ผูกในไทย
ปลาสูตร
ปลาสูครับ
แซ่บเหมือนเนาะ แซ่บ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 ไปเลย
หมดหม้อเลยนะครับพี่น้องครับ
เออ
สุดยอดสุดยอดแซ่บหลายเด้อพี่น้องนี่
โอ้ย
ใส่รากผักชีด้วย
เออ
นี่ผักกาดหิน นี่ผักกาดหินนี่ครับเลยนี่
เออ
นี่ผักกาดหิน กินได้ครับนี่
ล่างเนี้ยล่างเนี้ยด้วยครับ
บ่ล้างหรอก
นี่ครับบรรยากาศครับปลอดสารพิษครับอยู่บ้าน
เออเดี๋ยว
เออกันนั่งอยู่ซื้อแขกเครื่องที่ล่ะ
ได้หรอก
เอา
เอานี่เขาเขาเขากินแบบบ้านนอกบ้านนอก นี่ละ
กินบ้านเฮาครับพี่น้อง
มันไปเปลี่ยนกระติกใหม่
แล้วก็สอนมาแซ่บอีหลีแซ่บอีหลี
มีแต่กระบวง
แซ่บอีหลี
โอ้ย
หาหามาอีกกระสอนมา
เนี่ย
สองวัวมาสองขั้น
บ่สองบ่สูงก็อยู่ซื้อก็จังบ่เตรียม
ครับบรรยากาศครับอยู่บ้านเฮา
เอาเอาไป
นั่งถ่าย
ฮะเอาเอาเด้อ
ไม่ไม่บม่วงเออนี่เขาหาง
ไม่ม่วงมาบ่อย
เออ
เอ้ยนี่สุดยอดแน่พี่น้อง
ไม่ม่วงมามามา
เด้อ
ว้าย
เจ้าท้าแต่ข่อย
ว่าผมน้อง ผมบ่เป็นอ้าย
ไม่ได้
แล้ววันนี้คือเอาหมูแดงมากัดกัน
จังใดก็คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้เด้อครับ ฝากกดติดตามกดไลค์นะครับมั่วมวนกินครับกันแม่นมีอีกก็
ซับสไครต์ด้วยนะจ๊ะ
อืม ก็ถ้ามีคลิปใหม่ๆเดี๋ยวสิลงให้เบิ่งครับพี่น้องมื้อนี้ก็ฝากแค่นี้ครับบ๊ายบาย อย่าลืมกด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ